ฝากบอกถึงฮุนมาเนตนี่คือฝากทหารถึงทหารไปร่ำเรียนทหารถึงอเมริกา สามัญสำนึกของความเป็นมนุษยธรรมเนี่ยมันไม่เคยอยู่ใน กมลสันดานของคุณเลยใช่ไหมวันนี้คุณถึงทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สามัญสำนึก ของความไม่จริงใจหรือความคดโกงในอดีตเนี่ย มันอยู่เหนือมนุษยธรรมของคุณในวันนี้
จะฝากอะไรถึงพ่อไหม
ไม่ฝากอันนั้นเขากำลังจะพยายามเป็นนักแสดงอยู่ การแถลงการของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเนี่ย ส่วนมากเกินกว่า 90% เนี่ย โกหก
ตอแหลว่างั้นเถอะ
ส่วนอีก 10% ที่เหลือเนี่ยพูดความจริงไม่หมด
อ้าวแล้วมันจะมีอะไร
ครับเขาไม่เคยยืนยันหลักฐานเชิงประจักษ์ ให้กับสังคมโลกรู้เลย
จากสถานการณ์ความรุนแรงที่มีการปะทะกันบริเวณชายแดนนะคะ จากการเริ่มโจมตีของฝั่งกัมพูชา เรียกว่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องค่ะ คนไทยต่างส่งกำลังใจให้กับเหล่าทหาร และพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง รวมถึงมีการเกาะติดสถานการณ์ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดค่ะ และอีกหนึ่งคนนะคะที่คอยสื่อสารการทำงานของกองทัพให้ประชาชนได้รับรู้ นั่นก็คือพลตรีวินธัยโฆษกกองทัพบก ที่วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมพูดคุยในรายการของสรยุทธพร้อมกับพลตรีวันชนะ ที่ออกมาชี้แจงยืนยันนะคะว่าทหารไทยเนี่ยปฏิบัติตามหลักสากลค่ะ แถมยังมีการฝากไปถึงฮุนมาเน็ตแบบทหารถึงทหารที่ฟังแล้วจุกเลยล่ะค่ะโดยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะคะ ได้ร่วมพูดคุยกับพลตรีวินธัยสุวารี หรือว่าเสตอสโฆษกกองทัพบก และพลตรีวันชนะสวัสดีหรือ “เสธ.เบิร์ดหรือที่หลายคนเรียกกันว่าผู้พันเบิร์ดนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกอรมน กรมยุทธการทหารบก กองบัญชาการกองทัพไทยที่งานนี้ค่ะพลตรีวันชนะฝากถึงฮุนมาเน็ตของกัมพูชาแบบจัดเต็มในฐานะทหารด้วยกัน แถมยังมีการแซวแรงไปถึงโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรด้วยล่ะค่ะทั้งนี้นะคะบางช่วงของรายการคุณสรยุทธได้ถามว่าเราจะจัดการยังไงกับละแวกก็คือพวกเขมรดีพลตรีวันชนะหรือว่า “เสธ.เบิร์ดเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ผมฝากบอกไปเนี่ยผมฝากบอกในฐานะทหารต่อทหาร ฝากบอกถึงฮุนมาเน็ตนะครับ คือผมเนี่ยรู้สึกเสียดายที่คุณเนี่ยไปร่ำเรียนทหารถึงอเมริกา สามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์น่ะ คุณไปร่ำเรียนมาจากตะวันตกเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในกมลสันดานของคุณเลยใช่ไหม วันนี้คุณถึงทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ หรือว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสามัญสำนึกของความไม่จริงใจหรือความคดโกงในอดีต มันอยู่เหนือมนุษยธรรมของคุณในวันนี้นี่คือฝากทหารถึงทหาร คุยกันแบบทหารถึงทหาร คุณไม่ต้องเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมฝากไปถึงฮุนมาเน็ตด้วยครับ ก่อนที่คุณสรยุทธนะคะจะพูดทวนว่าคืออุตส่าห์ไปร่ำเรียนมาหลักสูตรทหารที่โด่งดังแต่มาทำอย่างนี้ได้ยังไงเสียชื่อหมดขอให้ไปคิดดูให้ดีใช่ไหมซึ่งพลตรีวันชนะก็บอกว่าใช่ครับ คุณสรยุทธก็ถามว่าอันนี้พูดกับฮุนมาเนตไม่ใช่ละแวกใช่ไหมพลตรีวันชนะยืนยันว่าไม่ใช่ครับก่อนจะย้ำนะคะว่าพูดในฐานะทหารถึงทหารด้วยกันครับคุณสรยุทธเลยพูดย้ำนะคะว่าด้วยความเป็นทหารถึงทหารแล้วจะฝากอะไรถึงพ่อไหม เสธ.เบิร์ดบอกว่าไม่ฝากไม่ฝากอันนั้นเขากำลังจะพยายามเป็นนักแสดงอยู่พูดจบก็ขำกันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมคุณสรยุทธนะคะถึงขั้นจี้ถามเลยว่ารู้สึกได้เลยหรออันนี้เป็นความรู้สึกถูกไหมพลตรีวันชนะก็ขำอีกค่ะก่อนที่จะตอบว่าเป็นความรู้สึกของผมเองส่วนตัวแล้วก็ขำต่อจากนั้นนะคะคุณสรยุทธก็ได้ถามพลตรีวินธัยโฆษกกองทัพบกค่ะว่าวันนั้นคือวันที่เริ่มปะทะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราตัดสินใจยืนยันว่าเข้าไม่ได้พลตรีวินธัยบอกว่าครับยืนยันว่าเข้าไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ชิดคุยกันแบบนี้มันเริ่มห่างกันแล้วเพราะว่ามีอาวุธกันก็ตะโกนคุยแต่ทางโน้นก็เหมือนเดิมเปิดฉากยิงก่อนทหารก็ต้องเป็นไปตามกฎการใช้กำลังของเขาละทีนี้พอเป็นแบบนั้นปั๊บตลอดแนวก็ใช้กันเลยคุณสรยุทธก็ได้พูดสรุปนะคะว่าจุดนั้นเราก็ยืนยันอย่างที่ออกข่าวตั้งแต่ต้นว่าทางกัมพูชายิงก่อนที่ตาเมือนทมเขาอ้างว่าเราไปรุกรานชอบใช้คำนี้แต่วันนั้นถ้าคิดตามประชาคมโลกเป็นสามัญสำนึกประเด็นคือเราก็ปิดกั้นใช่ไหมไม่ให้ขึ้นมีเหตุอะไรต้องยิงซึ่งทั้งสองคนก็ตอบรับกับประโยคนี้นะคะแล้วคุณสรยุทธก็พูดต่อไปอีกว่าก็เราปิดฝั่งปิดจะยิงทำไมไอ้ฝั่งที่จะฝืนเข้ามานะสิอันนี้เซนทั่วไปนะซึ่งตรงนี้นะคะพลตรีวินธัยและพลตรีวันชนะก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าใช่พลตรีวันชนะนะคะก็บอกว่าเราอยู่บ้านเราเราได้เปรียบอยู่แล้วคุณสรยุทธก็พูดว่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยเห็นชัดคือปฏิบัติการที่เรียกว่าตลอดแนวเลยไอ้นี่ถ้าไม่เตรียมทำไม่ได้ใช่ไหมพลตรีวินธัยก็เลยชี้แจงเลยว่าไม่ได้หรอกครับเพราะว่าปฏิบัติการทางทหารสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือแผนเพราะมันเป็นองค์ประกอบของการปฏิบัติงานของคนหลายๆคนแต่ละคนมีหน้าที่เฉพาะที่แตกต่างกันอย่างในหน่วยหนึ่งหน่วยมันต้องมีความประสานสอดคล้องต้องมีแผนครับแผนจะเยอะกว่าการทำงานส่วนงานอื่นๆด้วยมั้งเราถึงจะเห็นยุทธวิธีที่เราใช้พร้อมกับมีการข้ามไปพูดอีกเรื่องนึงนะคะว่าบางทีเราอยากบอกว่าบางท่านจะเห็นว่าเราใช้อากาศยานจริงๆความมุ่งหมายของอากาศยานเราไม่ได้ใช้เต็มขีดความสามารถเหมือนที่เราเห็นในการสงครามนะเพียงแค่เราใช้เป็นตัวนำพาอาวุธที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของเฉพาะจุดมากกว่าเพราะเราจะไม่ทำเด็ดขาดในเรื่องของเป้าหมายอื่นเราจะไม่ทำแบบเขาเพราะจริงๆตัวอากาศยานมีขีดความสามารถมากกว่านั้นเยอะเขาไม่ได้ใช้ไปต่อสู้ทางอากาศหรือภารกิจในการสกัดกั้นบางคนก็ไปคิดว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่จริงๆมันยังถือเป็นการเผชิญเหตุเฉพาะจุดบางคนเรียกสงครามจริงๆยังไม่ถึงเป็นการเผชิญเหตุถ้ามีเข้ามาก็ต้องผลักดันออกไปบางคนอาจจะไปคิดว่าเราเหนือกว่าโดยการใช้อากาศยานแต่ว่าทางฝั่งตรงข้ามพอเห็นเป็นอากาศยานพยายามจะไปบิดเบือนว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายพลเรือนไม่มีหรอกครับไอ้ที่โจมตีเป้าหมายพลเรือนน่ะวันนี้เราเรคคอร์ดไว้หมดบันทึกเอาไว้หมดแล้ว นอกจากนี้นะคะคุณสรยุทธได้มีการถามประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าจริงไหมที่ในขบวนอพยพของเขมรเนี่ยมีการแฝงตัวของ BM21 อยู่ด้วยมีจริงใช่ไหมพลตรีวันชนะบอกเลยค่ะว่าจริงครับสรยุทธถึงขั้นบอกว่าน่าเกลียดมากพลตรีวินธัยก็เลยบอกว่ามันผิดกติกาจากนั้นพลตรีวันชนะหรือว่า เสธ.เบิร์ดเนี่ยนะคะอธิบายเพิ่มเติมว่าสิ่งที่ผมกับพี่ต๊อดสื่อสารวันนี้นะครับไม่ได้สื่อสารไปในลักษณะของการไปถึงผู้นำรัฐบาลของกัมพูชาผมสองคนพูดในฐานะทหารด้วยกันจึงอยากจะสื่อสารไปถึงฮุนมาเนตในฐานะทหารด้วยกันในฐานะที่คุณก็เคยเป็นทหารมาก่อนอันนี้ผมสื่อสารไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติการทางอากาศที่ต๊อดพูดถึงเนี่ยเราทำเหมาะสมเหมาะควรสมแก่เหตุเพราะว่ากำลังที่มันเผชิญหน้ากันมันกำลังเผชิญหน้ากับอาวุธยิงสนับสนุนมันจะมี2แนวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ 1 เราเห็นแล้วว่าคุณยิงประชาชนเราจากอาวุธยิงสนับสนุนของคุณโดยประชาชนเรากับ 2 คุณมีกำลังที่จะมาประจันหน้ากันเยอะแยะมาก2เหตุนี้เราจึงใช้กำลังทหารอากาศและกำลังทางอากาศของเราเป้าหมายก็คือเป้าหมายทางทหารคืออาวุธยิงสนับสนุนไม่ใช่อาวุธทางลึกด้วยนะยังไม่มีการปฏิบัติการทางลึกเลยเพราะมันไม่ใช่สงครามขนาดนั้นเราก็สมควรแก่เหตุต้องการจบเร็วทำลายอาวุธยิงสนับสนุนก็หน้าแนวนั่นแหละ คุณสรยุทธก็เลยขยี้ประเด็นนี้เลยค่ะบอกว่าพูดง่ายๆก็คือถ้ามันเต็มประสิทธิภาพเนี่ยพูดกันตรงๆเถอะทั้งสองคนก็เลยบอกว่าโหยไปไกลกว่านั้นใช้เวลานานน่าจะจากนั้นสรยุทธก็ตอบแทนเลยว่า3วันพลตรีวินธัยก็เลยบอกว่าถ้าพูดไปมันเหมือนเป็นการบลัฟเราเป็นทหารบางทีมันอาจจะเกินกรอบเดี๋ยวผู้บังคับบัญชาอาจจะตกใจทำให้คุณสรยุทธได้พูดสรุปนะคะว่าอันนี้ถ้าฟังแบบชาวบ้านนะผมฟังจากกองทัพไทยก็คืออันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดที่เขาโจมตีเรากำลังทหารกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่คุณวางแล้วโจมตีเข้ามาโฟกัสอยู่แค่นี้ไม่ได้ทะลุเข้าไปในแนวลึกข้ามไปเลยถูกไหมระหว่างนี้นะคะทั้งสองท่านก็ตอบรับว่าใช่ค่ะเอาเฉพาะที่ตั้งคุณอยู่ตรงไหนที่อยู่ตามแนวและเป็นจุดที่ปล่อยอาวุธหรือมีกำลังเข้ามาโจมตีประเทศไทยหรือพลเรือนโฟกัสแค่นั้นเองยังไม่ได้ใช้ระยะข้ามลึกไปเลยทั้งสองท่านก็ยืนยันนะคะว่ายังก่อนที่พลตรีวินธัยจะพูดย้ำว่ายังไม่มีกองทัพอากาศเนี่ยยังไม่ได้ใช้ขีดความสามารถที่มีเพียงแค่มาใช้แบบสนับสนุนกองกำลังทางบกเฉยๆสนับสนุนการใช้อาวุธให้เฉยๆและเป็นการปล่อยอาวุธที่มีการล็อกเป้าหมายแล้วความแม่นยำของเขาคลาดเคลื่อนแค่ไม่กี่เซนติเมตรค่ะคุณสรยุทธก็เลยถามคำถามที่มีข่าวออกมานะคะว่าเขาเนี่ยกล่าวหาว่าเราไปโจมตีปราสาทพระวิหารพลตรีวินธัยบอกเลยว่าตอนนี้เรื่องข้อมูลผมว่าต้องดูความน่าเชื่อถือด้วยคุณสรยุทธก็เลยเสริมนะคะว่า เขามีภาพนะผมเห็นสนามหญ้ามีหลุมนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตรงไหนถูกไหมแล้วก็มีกองหินด้วยพลตรีวินธัยบอกว่าคือภาพเราจะเห็นว่ามีมากกว่านั้นก็มีแต่บางทีมันเป็นภาพที่มีการเซตขึ้นมาเพราะว่าทางการกัมพูชาอย่างที่ผมเรียนไปคือเขาพยายามใช้วิธีการสื่อสารไปในต่างประเทศเพื่อให้เกิดความรู้สึกต่อมุมมองต่างประเทศสิ่งที่เขาพูดผมมองว่ากัมพูชาเองเป็นฝ่ายที่จะทำมากกว่า ซึ่งในรายการนะคะมีการเปิดภาพที่ทางกัมพูชานำเสนอออกมาด้วยค่ะแสดงให้เห็นถึงหลุมที่อ้างว่าเกิดจากฝั่งไทยเป็นคนทำรวมถึงความเสียหายอื่นๆรอบปราสาทด้วยค่ะทั้งสองท่านก็ย้ำนะคะว่าไม่ใช่ที่หมายที่ทางทหารเพราะว่าจุดที่ปะทะกันเนี่ยเป็นพื้นที่ภูมะเขือกับตามาเรียมันจะมี2จุดที่อยู่ใกล้กันแต่ไม่ใช่บริเวณปราสาทอาจจะเรียกพื้นที่รวมเป็นพระวิหารแต่ไม่ใช่ตัวปราสาทคุณสรยุทธก็เลยขยี้นะคะว่าเขาพยายามจะ present เนี่ยพลตรีวินธัยก็เลยบอกว่าเขาใช้การพูดไงอย่างที่ผมบอก และทางพลตรีวันชนะก็เลยอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าเราปะทะกันอยู่ห่างจากตัวปราสาทจริงๆประมาณ2กิโลเมตรพลตรีวินธัยก็พูดเสริมด้วยนะคะว่าที่เขาพูดน่าเชื่อถือไม่ได้ 100% เลยจะไปทำอะไรต่อปราสาทได้ยังไงปราสาทไม่ใช่ที่หมายของทางทหารทั้งเราทั้งเขาด้วยเพราะว่าตัวปราสาทไม่มีอะไรจะเสียเปรียบด้วยซ้ำไป พลตรีวันชนะก็เลยเสริมขึ้นมาอีกค่ะว่าโฆษกกลาโหมของเขมรคุณสรยุทธก็บอกชื่อว่าชื่อมาลีค่ะแล้วทางพลตรีวันชนะก็มียิ้มนิดนึงนะคะแล้วก็แซวว่าไม่รู้ว่าเขาสร้างหลักฐานเท็จเองหรือเปล่าด้วยซ้ำ ทีนี้นะคะคุณสรยุทธก็ถามทั้งสองท่านเลยว่าอยากรู้ล่าสุดไหมว่าเขากล่าวหาว่ายังไงก่อนจะอ่านข่าวนะคะว่าพลโทมาลีโสเซียตาโฆษกกลาโหมเมื่อเช้านี้แถลงการประจำวันโดยระบุว่า ไทยยังคงรุกล้ำพื้นที่ของเขาต่อไปจนถึงวันนี้และกล่าวหาว่ากองกำลังไทยใช้อาวุธเคมีในการโจมตีโสเซียตาหรือว่ามาลีนางดอกไม้เนี่ยบอกว่ากองกำลังไทยได้เปิดฉากโจมตีท่าเมือนทมและท่ากระบวยตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5เช้าวันนี้แม้นายกฮุนมาเนตของเขาและนายกรัฐมนตรีรักษาการคงจะหมายถึงประเด็นกำลังจะเข้าร่วมการเจรจาแล้วก็อ้างความพยายามของไทยที่จะยึดครองวัดแก้วคีรีสวระและเพิ่มความเข้มแข็งให้กับสนามรบในพื้นที่ชุกโกกีและทอมดอนไทยได้เปิดฉากโจมตีชุกโกกีและทอมดอนและอีกหลายพื้นที่รุกหนักตั้งแต่ตี 3ต่อเนื่องจนถึงตี 5แต่กองกำลังกัมพูชามาลีนี่บอกว่าได้ยืนหยัดอย่างมั่นคงต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่และเสียสละชีวิตอย่างไม่ลังเลเมื่อเผชิญการรุกรานจากฝ่ายไทยมาลียังบอกต่อไปว่าตั้งแต่เมื่อวานกองกำลังไทยใช้เครื่องบินเจ็ตโจมตีพื้นที่ต่างๆด้วยก๊าซพิษและพออ่านถึงตรงนี้นะคะทั้งสองท่านถึงกับขำเลยค่ะแล้วคุณสรยุทธก็อ่านต่อไปนะคะว่าประนามพร้อมกับปฏิเสธข้อหาใหม่จากไทยที่อ้างว่ากองกำลังกัมพูชายิงจรวด PHL-03 พิสัยไกล เข้าไปในดินแดนไทย มาลีเนี่ยประณามว่าไม่จริงหลอกลวงเจตนาร้ายอธิบายว่าเป็นการกุเรื่องโดยเจตนาหาผลสนับสนุนการโจมตีดินแดนกัมพูชาที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วย้ำว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ก็คือเรื่องพิสัยไกลเนี่ยไม่มีมูลความจริงแต่สะท้อนความพยายามอย่างรอบคอบของทหารไทยที่จะรุกรานและโยนความผิดให้กับเขมร โดยทางพลตรีวินธัยได้ตอบโต้เลยนะคะว่าไม่มีหรอกครับอาวุธเคมียืนยันเลยว่าเราอยู่ในกฎกติกาสากลเท่านั้นแล้วจากที่ประสานข้อมูลกับกระทรวงการต่างประเทศถือว่าตอนนี้เราอยู่ในกฎกติกายังไม่มีอะไรที่เราเพลี่ยงพล้ำในเรื่องนี้เลยนะถ้าจะพูดกันในทางทหารเนี่ยเราสามารถเอาชนะได้ในระบบที่มีอยู่ยืนยันเลยว่าไม่ต้องหาอะไรที่อยู่นอกเหนือจากระบบนั้นเลยขอเรียนตรงๆว่ากองทัพไทยเราจะต่อสู้ภายใต้กติกาที่มีไม่มีนอกกติกาเราจะยืนหยัดสู้ด้วยระบบกติกาที่มีนี่แหละ ขณะที่พลตรีวันชนะพูดถึงการแถลงข่าวของมาลีด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการแถลงการของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาส่วนมากเกินกว่า 90% โกหกสรยุทธก็ขยี้ต่อเลยว่าตอแหลว่างั้นเถอะ พลตรีวันชนะถึงกับขำเลยนะคะก่อนที่จะบอกว่าพี่ยุทธพูดเองสรยุทธก็เลยพูดบอกว่าภาษาชาวบ้านใช้แบบนั้นแต่ว่า เสธ.เบิร์ดใช้คำว่า 90% ไม่เป็นความจริงพลตรีวันชนะก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงส่วนอีก 10% ที่เหลือเนี่ยพูดความจริงไม่หมดก็ทิ้งช่วงให้ได้ขำกันอีกละค่ะคุณผู้ชมก่อนที่คุณสรยุทธนะคะจะพูดย้ำอีกว่าอีก 10% ที่เหลือยังพูดความจริงไม่หมดอีกมันก็เลยเชื่อไม่ได้เลย เสธ.เบิร์ดบอกอีกนะคะว่าสิ่งที่พูดทั้งหมดโฆษกกองทัพบกสามารถเอาข้อมูลความจริงตอบโต้ได้หมดและข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาไม่เคยยืนยันหลักฐานเชิงประจักษ์ให้กับสังคมโลกรู้เลยไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลยนอกจากขุดหลุมเองที่ปราสาทพระวิหารน่ะเพราะมันไม่มีเหตุมันต้องขุดเองก่อนที่ทางพลตรีวินธัยจะเบรกนะคะโดยการอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าหลักที่เราสู้ก็คือว่าบุคลากรของเราจะต้องให้ข้อมูลในนามตัวแทนหน่วยเราค่อนข้างระมัดระวังนะก่อนจะหันไปทางพลตรีวันชนะค่ะซึ่งทางพลตรีวันชนะก็ตอบรับว่าครับครับก่อนที่พลตรีวินธัยเนี่ยจะพูดต่อไปนะคะว่าไม่ใช่ว่าเราจะผิดพลาดไม่ได้เราผิดพลาดได้เราขออภัยได้แต่เราต้องให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเราอยู่ในกรอบการให้ข้อมูลที่มันต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงกรณีที่เข้าพิสูจน์ไม่ได้หรือว่าใช้เวลานานๆเนี่ยเราก็ต้องมีหลักอ้างอิงที่เราคิดว่าเราพอจะให้ข้อมูลได้แต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ในหลักนี้ถ้าเราดูสะสมตั้งแต่ฉบับแรก 2 3 4 5 6 เนี่ยถ้าเรียงมาเนี่ยมันไม่มีสักฉบับเดียวเลยที่ได้รับความน่าเชื่อถือ คุณสรยุทธก็เลยบอกนะคะว่าอันนี้เป็นทางการจากโฆษกกองทัพบกก่อนจะพูดกับพลตรีวันชนะนะคะว่าส่วนคนนี้จะไม่เป็นทางการนิดหน่อยเนื่องจากพูดในฐานะของนายทหารคนหนึ่ง จากนั้นนะคะคุณสรยุทธได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองบอกว่าที่ผมเห็นว่าหน้าด้านที่สุดนะคือวันที่โจมตีวันแรกโรงพยาบาลพนมดงรักคลิปเนี่ยโคตรชัดเลยต่างประเทศก็เอาไปออกนะโจมตีที่บ้านโจรกที่สุรินทร์มีคนเสียชีวิตเลยมีภาพคุณยายกอดหลานหลังรถคือโจมตีบ้านชาวบ้านเลยและแน่นอนเซเว่นในปั๊มที่กันทรลักษ์นี่ยกตัวอย่างนะยังมากกว่านั้นอีกวันแรกผมก็บอกว่ามาลีเนี่ยถ้าแถลงว่าไม่มีกรณีการยิงเข้ามาในเป้าหมายพลเรือนเลยมีแต่เป้าหมายทางการทหารเท่านั้นก่อนจะถาม เสธ.เบิร์ดนะคะว่าอยากให้แสดงความเห็นสักหน่อยซึ่ง เสธ.เบิร์ดพลตรีวันชนะเนี่ยบอกเลยว่านอกจากจะโกหกเรื่องนี้แล้วเนี่ยโกหกหน้าด้านๆอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่เคยใช้ BM 21 ทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนและที่สำคัญก็คือการยิงเนี่ยไปตั้งในพื้นที่ชุมชนนั่นหมายความว่าจงใจใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์กับ2สิ่งที่ยิงไปเนี่ยไปทำร้ายประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำทั้งหมดคุณทำร้ายประชาชนแล้วคุณใช้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นตัวประกันเป็นโล่ป้องกันกำลังทหาร และนี่นะคะก็เป็นบางส่วนของรายการที่ทาง TOP DARA นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะเรียกว่ามีแต่ประโยคเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะว่าแต่คุณผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอก TOP DARA กันเข้ามาได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย